หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดสอง การตั้งค่า host security เรียนรู้การทำงานของ password ใน shadow file และการปิดการทำงานของ Network Service ที่ไม่จำเป็นเพื่อลดความเสี่ยงในการที่จะถูกโจมตี และการเรียนรู้และเข้าใจการทำงานของ ที ซี พี Wrapper ในคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับในบทเรียน หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดสอง ซึ่งเกี่ยวข้องกับ host security นั้น ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับตัวระบบการบริหารจัดการระบบทั้งสิ้น ตั้งแต่ etc slash no login นะครับก็นี้ก็จะเป็นในเรื่องของการที่บอกว่าเรามี user แต่ว่า user นี้ก็ไม่สามารถ login ได้นะครับ ในคำสั่งและในไฟล์ที่เห็นอยู่ต่อไปนี้เนี่ยนะครับ เป็นส่วนซึ่งเราจะต้องเข้าไปตรวจสอบและดูใช้งานให้สม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าหากเราไม่สามารถตั้งค่าความปลอดภัยให้กับ Linux แล้วเนี่ยครับ ต่อไปเครื่องเซิร์ฟเวอร์ของเราก็อาจจะถูกโจมตีได้ง่าย ให้เราเข้าไปดูไฟล์ที่ชื่อว่า etc passwd ในไฟล์นี้นะครับ ก็จะระบุบัญชีรายชื่อของ user ที่อยู่ในตัว Linux โดยคอลัมน์ที่ สอง ก็จะเป็นตัวระบุ password นะครับ ตัว password นะครับที่เห็นนะครับ จะถูกย้ายไปเก็บไว้ในไฟล์ที่ชื่อว่า etc shadow ก็คือในตำแหน่งที่ สอง ตรงกันนะครับ ตรงกัน นี่คือ password ของ admin password ของส่วนที่เป็น user หนึ่ง มาดูตัว permission ของตัว shadow file ครับ ก็จะเป็น permission ที่เป็นตัว root เท่านั้นนะครับ ที่สามารถที่จะอ่านไฟล์นี้ได้นะครับ root เท่านั้นนะครับที่อ่านได้ ดังนั้นเราสามารถที่จะ cat shadow ได้ถ้าเป็น root แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช่ root เราเป็น user คนอื่นนะครับ แล้วลอง cat ดูนะครับ ก็จะเป็นตัว permission deny ในส่วนของการกำหนดการล็อกอินนะครับ ยังมีส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าการล็อกอินใน Linux เราใช้ตัว PAM นะครับ PAM เป็นโมดูลในการที่จะควบคุมการล็อกอินด้วยการใช้ username กับ password นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ PAM ก็คือว่า หากมีไฟล์ที่ชื่อว่า etc no login นะครับ PAM จะมาอ่านไฟล์นี้ และเรากำหนด user หนึ่ง ลงไปในไฟล์นี้ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อ user หนึ่ง พยายามที่จะล็อกอินเข้ามาที่ตัวเครื่องนะครับ แล้วใส่ password จะเห็นว่า user หนึ่ง ไม่สามารถที่จะล็อกอินได้ หากไม่มีไฟล์นี้นะครับ แล้วล็อกอินด้วย user หนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง เราก็จะเห็นว่า user หนึ่ง สามารถที่จะล็อกอินได้ตามปกติ ดังนั้นไฟล์นี้นะครับก็จะเป็นไฟล์ที่ถูกอ่านด้วย PAM นะครับ เป็น Pluggable Authentication Module ซึ่งจะทำหน้าที่ควบคุมการล็อกอินในตัว Linux อีกทีหนึ่ง การรักษาความปลอดภัยด้วย ที ซี พี Wrapper ที ซี พี Wrapper เป็นชั้นของความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ โดยการตรวจสอบตัวแพ็กเกจของตัว ที ซี พี ไม่รวมตัว ยู ดี พี นะครับ โดยทาง ที ซี พี Wrapper นะครับจะเข้าไปเช็คตัวแพ็กเกจนะครับว่าอยู่ในกลุ่มของ host allow หรือ host deny host allow ก็คืออนุญาตให้สามารถใช้ Service ได้ แล้วก็ host deny คือไม่อนุญาตให้ใช้ Service ได้ ถ้าตรวจสอบผ่านแล้วนะครับ ก็จะส่งต่อให้กับตัว Service Network Service ที่อยู่ด้านหลัง ใน Network Service นะครับจะมีอยู่ สอง ส่วนด้วยกัน คือส่วนที่เป็น Network Service ที่ implement ตัว libwrapper นะครับ libwrap กับอีก Service หนึ่งที่ implement และถูกควบคุมด้วยตัว inetd inetd เป็น Super Service นะครับ ก็คือเป็น Service ที่ใช้ในการควบคุม Service อื่นอีกครั้งหนึ่ง โดยมีการระบุเงื่อนไขการเข้าใช้นะครับต่างๆที่อยู่ในตัว xinetd ในการทำงานนะครับ เราจะต้องเรียนรู้ในการที่จะศึกษาพื้นฐานของการทำงานของ ที ซี พี Wrapper และการที่จะต้องระบุตัว host allow และ host deny ถ้า สอง ไฟล์นี้ถูกระบุมีพร้อมกันนะครับในตัว configuration ตัว ที ซี พี Wrapper จะอ่านตัว host allow ก่อนแล้วค่อยมาอ่าน host deny โดยปกติแล้วก็จะบอกว่า host deny ก็จะเป็น deny all นะครับ แต่ก็จะ allow หรืออนุญาตให้คนที่มีสิทธิ์ใช้งานอยู่ในตัว allow นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูการทดสอบนะครับ Network Service ที่แบ่งออกเป็น สอง ส่วน ส่วนที่ implement ตัว libwrap นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นอยู่ภายใต้การควบคุมของ xinetd มาดูในส่วนแรกก่อนนะครับ ให้เราตรวจสอบ Service Network อันหนึ่ง ที่ชื่อว่า S S H D ก็คือตัว shell ของเรานั่นเอง แล้วลองทำการ grep ตัว libwrap เราจะเห็นว่ามีการ implement libwrap นะครับ แสดงว่าการเข้าใช้ตัว S S H Service นี้สามารถควบคุมได้ด้วยตัว host allow และ host deny host allow และ host deny ก็จะอยู่ที่ ที่นี่นะครับ etc host ก็คือตัว host allow และ host deny ใน service กลุ่มที่ สอง จะถูกควบคุมด้วย xinetd นะครับ ให้เราทำการติดตั้งแพ็กเกจ xinetd และตัว T F T P ตัว telnet นะครับ เราทดสอบกับ telnet ลอง yes ดู ผมติดตั้ง สอง แพ็กเกจนี้เรียบร้อยแล้วครับ ยังมี service อื่น ๆ ที่ควบคุมด้วยตัว libwrap อีกนะครับ เราสามารถที่จะตรวจสอบได้ด้วยคำสั่ง ls open file นะครับ list file ที่ open อยู่ว่าตอนนี้มีไฟล์นี้ open อยู่หรือไม่นะครับ ลอง enter ดู นี่ก็คือคำสั่งที่ใช้งานตัว libwrapper อยู่นะครับ นี่ก็คือเบื้องต้นพื้นฐานในการทำงาน ตัว T C P wrapper จะเป็นตัวคอยควบคุมตัวแพ็กเกจของ T C P เท่านั้นนะครับ ของ T C P เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยที่เราจะใช้งานในการทดสอบกัน ในการทดสอบการควบคุมการเข้าใช้ เช่นผมบอกว่า host ไปที่ host allow ก่อนนะครับ host deny นะครับ ในการกำหนด host deny ในไฟล์นี้บอกว่าให้เราไปดูใน man ห้า host access นะครับ เพื่อจะดู information ของตัว syntax นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดู Format ที่ใช้นะครับในการระบุใน host allow และ host deny format ที่ใช้นะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ มาดูในส่วน example ในการระบุส่วนนะครับก็คือระบุว่าถ้าเป็น all นะครับ ในที่นี้ก็คือหมายความว่า all service นะครับ all service ตัวถัดมาก็คือ client นะครับ ก็คือ all client แล้วสุดท้ายก็จะเป็นตัว command นะครับ เป็นตัว command ดังนั้นเนี่ยครับ เรากำลังจะบอกว่าเราสามารถที่จะ deny all service และก็ all client ถ้าเราระบุแบบนี้นะครับ ใน host deny ก็แสดงว่าเราปฏิเสธการเข้าใช้ตัว service ขั้นตอนต่อมาหลังจากที่เราปฏิเสธทั้งหมดแล้วนะครับ ให้เราเปิดเฉพาะส่วนที่เราอนุญาตเท่านั้น โดยระบุอยู่ในส่วนของตัว host allow ครับเปรียบเทียบนะครับก็คือเรา สามารถที่จะปิดตัว Service ทั้งหมด แล้วก็มาเปิดในตัว Allow ได้นะครับ อย่าสับสนนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะเขียนเหมือนกันนะครับ ให้ดูว่าไฟล์ที่อยู่ที่อยู่นะครับจะเป็นไฟล์ไหน ยกตัวอย่างครับ ผมบอกว่า all service ตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบุตัว host name แล้วก็เครื่องหมายคอมมานะครับ แล้วก็ตามด้วยอีกโดเมนหนึ่ง อันนี้ก็หมายความว่าเราก็จะบล็อกโดเมน คือบล็อกแพ็กเกจที่มาแต่ละโดเมน ก็ให้ใช้pattern แบบนี้นะครับ จะสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ การระบุในส่วนของ ตัวเงื่อนไขนะครับ เราจะเห็นคำว่า all all ในที่นี้ก็คือหมายถึง ทุกอย่างนะครับ all หมายถึงทุกๆอย่าง แต่ส่วนของ local นะครับ ส่วนใหญ่แล้ว local จะอยู่ในช่องที่สอง นะครับ local จะอยู่ในช่องที่ สอง เนื่องจากว่า local จะหมายถึง host ใดๆก็แล้วแต่นะครับ ที่ไม่มีจุด ยกตัวอย่างเช่น local host เป็นต้นนะครับ local host เป็นต้น ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะบอกว่าเราจะให้บริการ service เฉพาะที่อยู่ในเครื่องนี้เท่านั้น เราก็ต้องระบุว่าเป็นตัว local ในที่นี้ก็คือระบุเฉพาะ local และระบุด้วย domain name ของเรา ให้สามารถใช้ตัว service ที่ชื่อว่า tftpd ได้ ไฟล์นี้อ่านไม่ยากนะครับ แต่ขอให้ผู้เรียน ทำการตรวจสอบแล้วก็ค่อยๆ ทำความเข้าใจไปในแต่ละส่วนนะครับ มาดูการทดสอบกันครับทำการทดสอบในตัว deny นะครับ ผมก็จะบอกว่า ผม deny ทั้งหมด แล้วก็ผมก็ไป allow ตอนผม allow ผมก็จะบอกว่า ผมจะ allow ตัว พี่นุชส่งแผนที่มาให้ ครับก็ให้ทำการเซฟไฟล์นี้นะครับ ต่อมา เราทำการ start service ตัว xinetd นะครับเดี๋ยวก่อนหน้า start เราเราเช็คตรงนี้นิดนึงครับ นี่คือเฉพาะในส่วนที่มีอยู่แล้วในปัจจุบัน ต่อไปก็ให้เราทำการ start ตัว system ctl ตัว xinetd ขึ้นมา แล้วลองตรวจสอบอีกทีนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ xinetd ก็จะมีการเรียกใช้งานตัว wrap liblab เหมือนกันนะครับ เพื่อจะไปใช้งานตัว ที ซี พี wrapper ให้เราทำการทดสอบนะครับ ค่าที่เราระบุไว้เมื่อกี้ ก็คือในส่วนของ ตัว เอส เอส เอช ดี นะครับ เราลองระบุว่า จะให้บริการ เฉพาะวง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งไม่มีอยู่จริงนะครับ ไม่มีอยู่จริง ในวงนี้นะครับ วงนี้จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดเจ็ดสอง แต่เราตั้งค่าให้ตัว ที ซี พี Wrapper อนุญาตให้เข้าใช้บริการตัว เอส เอส เอช ดี ที่มาจากเฉพาะ ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดศูนย์ เท่านั้นนะครับ เป็นการทดสอบ หลังจากนั้นก็ทำการ Service เอส เอส เอช เราจะทำการทดสอบ เอส เอส เอช มาที่เครื่องนี้นะครับ เอ่อ เป็น user หนึ่ง มาที่ ไอ พี นี้ การแล้ว enter จะเห็นว่า เอส เอส เอช นะครับไม่อนุญาตให้ครับให้มีการเชื่อมต่อมาจาก ไอ พี อื่น เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับเราตั้งค่าให้ส่วนของตัว เอส เอส เอช นะครับรับเพียงแค่ส่วนที่เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดศูนย์จุดศูนย์ เท่านั้นนะครับ นี่ก็คือเป็นตัวที่ใช้ทดสอบในการแสดงให้เห็นว่าตัว ที ซี พี Wrapper ควบคุมการทำงานของ Service ที่ implement ตัว libwrap ได้อย่างไร ตรวจสอบ log ที่เกิดขึ้นนะครับ ให้ไปที่ var log secure นะครับ เราก็จะเห็นว่าตัว ที ซี พี wrapper ก็จะบอกว่า log ออกมาคือปฏิเสธการเชื่อมต่อมาจาก ไอ พี ที่เราเชลเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ ขอให้ผู้เรียนลองทดสอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการเปลี่ยนแปลงค่าให้เหมาะสม และทำการทดสอบ หลังจากทดสอบแล้วนะครับ ให้มาดู log ที่เกิดขึ้น เพื่อเป็นการยืนยันถึงการปฏิเสธการเข้าใช้ในส่วนของตัว ที ซี พี Wrapper